แล้วทีเนี้ยคือจากคำให้การของพี่สมรักเองเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขารู้ว่าน้องอายุสิบเจ็ดแต่ว่าไม่เชื่อ อันนี้เรามองว่ายังไง
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอยู่ข้างในตอนที่น้องเขาขอถ่ายรูปอ่ะ น้องเขาขอคุณสมรักถ่ายรูปเห็นว่าเป็นดาราคุณสมรักเขาก็หันมาถามน้องว่าอายุเท่าไหร่น้องก็ยังบอกอายุสิบเจ็ด คุณสมรักก็บอกอ้าวแล้วเข้ามาได้ไงก็บอกว่าก็ไม่รู้กาดให้เข้ามาก็ยื่นโทรศัพท์ที่ถ่ายบัตรประชาชนไว้อะยื่นให้เขาดูแล้ว คุณสมรักเขาก็มาดูดูเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็ มาเดินมาบอกพี่เพราะพี่มีหุ้นส่วนอยู่ในนี้อะไรหาน้องวันวันที่วันที่น้องไปแจ้งความ
ก็คือเป็น
แต่
หรือว่าเป็นเอ่อเป็นตัวแทน
เป็นเป็นคุณสมรักเลยโทรมาว่าประมาณว่า แจ้งความทำไม พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้ ตอนนี้น้องก็บอกว่าไม่ทำได้ยังไงไม่ทำแล้ว ไอ้แบบว่าคาบที่นั่นแหละมัน
ฟังเสียงสองสาวเปิดใจครับ
จริงค่ะ
เพราะว่า
เพราะเขาเต็มใจไป ถ้าข่มขืนเขาก็ต้องไม่ขึ้นรถไปกับเขาตั้งแต่แรกแล้วเขาก็
ไม่น่าจะขึ้นรถเองได้
ไม่ ไม่เข้าห้องไปโรงแรมกับ พี่เขาค่ะก็คือทำไมต้องโยงทุกอย่างมาที่เพื่อนทำไมไม่ออกมาพูด ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันก็ออกมาพูดให้มันจบจบ
เสียใจไหมรู้ว่าผิดหวังไหมที่เขาบอกว่าเราทิ้งเพื่อนเนี่ย
ก็ผิดหวังค่ะ
โมโหจนมือสั่นเลยค่ะ
ว่าเราเพื่อนมามาด้วย
ค่ะ
ตอนนี้คือยังจะ
ถ้าเขาบอกว่าเราทิ้งเพื่อนเนี่ยจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
เรายัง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 คบเป็นเพื่อนกับเขาอยู่ไหมครับตอนนี้
ไม่ไม่ไม่คบแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนแต่แรกเลยค่ะถ้าเป็นแบบนี้อยากอยากให้ ออกมาพูดความจริงที่ไปวันนั้นออกมาพูดความจริงทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องโยงใส่ใครก็ออกมารับทั้งหมดค่ะ
หนูก็โดนเอารูปไปแชร์ค่ะ
แล้วหนูก็โดนสังคมใน TikTok ในอะไรว่าทิ้งเพื่อนต้องโทษเพื่อนนะแบบนี้ค่ะค่ะคนถูกกระทำคือพี่สมรักค่ะ
อะไรที่ทำให้เราคิดคิดอย่างนั้น
ก็ก็อยู่ด้วยกันก็เขา ที่หนูงงใช่ไหมคะที่ว่าพี่สมรักถูกกระทำก็คือตอนในร้านก็เต้นกับพี่เขาสนุกแล้วตอนไปเพื่อนก็บอกแล้วก็ไป แต่พออยู่ๆตื่นมาไปแจ้งความแบบนี้มัน มันคิดยังไงคะ
ครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่าน ก็คลิปนี้จะขอพูดพูดถึงนะครับว่าเรื่องของคุณสมรักนะครับกับเด็กสิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ที่ที่นะครับว่าพอมันผ่านมาใช่ไหมครับว่าได้ สักระยะนะครับว่า ภาพมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับว่า เหตุการณ์นะครับพอที่จะทำให้เรารวบรวม นะครับ ในความคิดผมนะครับว่าที่ผมมองนะครับว่า ผมว่าในจุดนี้นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ นะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ผมผมมีความเชื่อครับ ผมมีความเชื่อนะครับ ความเชื่อกับความจริง มันต่างกันนะครับ เราอาจจะเชื่อในสิ่งที่ผิดก็ได้ นะครับแต่ในจุดนี้ผมเชื่อว่า มันจะต้องมีในนะครับอาจจะต้องมีการวางแผนกันนะครับ จุดหลักๆใช่ไหมครับว่า เ เด็กคนเนี้ยหนึ่งกล้าไปกับคุณสมรัก นะครับทั้งๆที่ว่าเพื่อนชวนกลับ แต่เด็กก็ไม่กลับนะครับ เด็กทำไมถึงกล้าไป สมมตินะครับว่า เพราะว่า เด็กทุกวันนี้ที่ เอ่ออันนี้ผมไม่ได้ ว่าน้องนะครับผมพูดถึงภาพกว้างทั่วไปว่า เด็กนี่มี นะครับ เด็กทุกวัน การขาย การเนี่ยโอเคคนเราเนี่ยเด็กไปกับผู้ใหญ่ มันไปได้นะครับ มันไปได้ แต่จุดนี้คือความต่างนะครับ ความต่างของจุดนี้นะครับจุดที่มันน่าคิดก็คือว่า เด็กไปแล้วนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ การถ่ายรูปผมบอกว่ายิ่งไปกับคนดังๆเนี่ย ทุกคนก็ อยากจะถ่ายรูปนะครับ แต่ทีนี้ว่าที่ที่สำคัญว่าในเมื่อเพื่อนชวนกลับ แต่เด็กไม่กลับ จุดนี้สำคัญครับ เพื่ออะไร มันนะครับทำไมเด็กถึงไม่กลับไปกับเพื่อน นะครับ แล้วพอไปเสร็จแล้วเนี่ย เช้าขึ้นมาเนี่ย มันมีการแจ้งความนะครับ ธรรมดาใช่ไหมครับว่า เรื่องเหล่านี้ถูกไหม คนเรานะครับว่าการที่ไปทำแบบนี้ ไปกับนะครับว่าจะไปด้วยไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน หรือไป แบบที่มีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับ เด็กนะครับผมเชื่อได้เลยว่าจะเก็บเรื่องนี้ให้มันเงียบ นะครับ จะเก็บเรื่องนี้ให้ให้มันเงียบ แต่ทำไมว่า เด็กไม่เก็บเรื่องนี้ให้มันเงียบ เด็กไม่เก็บให้มันเงียบหรือ มีใครอยู่เบื้องหลังเด็กไหม ถูกไหมครับ ลำพังนะครับพี่น้องเด็กนะครับเรื่องแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า เด็กจะต้องมีความอายนะครับกลัวพ่อแม่รู้ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรอย่าลืมว่าคนที่ทำเรื่องนี้แดงขึ้นมาไม่ใช่คุณสมรักถูกไหม นะครับ มันเป็นที่ฝ่ายเด็กนะครับมันเป็นที่ฝ่ายเด็กนะฝ่ายเด็กจะมีใครบ้าง นะครับ อย่าลืมว่าเด็กส่งรูปออกไปถูกไหมส่งรูปออกไปแล้ว นะครับมันก็ว่าเออนั่นแหละมัน ก็คือพูดง่ายๆว่า มันมีคนที่อยู่กันอยู่ฝ่ายเด็กเนี่ยถึงมันทำให้มันเกิดประเด็น นะครับลำพังเด็กผมบอกเลยเก็บเก็บตัวเงียบครับ เพราะอาย นะครับ แต่พอมีการมาแจ้งความถูกไหมครับว่าพอไปแจ้งความเนี่ย เอ่อ ถัดมาอีกวันนะครับ ถัดมาอีกวันเนี่ยพ่อเด็กออกมารับเรื่องนะครับ ผมถามว่า ลำพังนะครับปกติทั่วไปถูกไหม ถ้าถ้าเกิดลูกนะครับพูดถึงทุกคน ทุกคนครับ ที่เป็นพ่อแม่นะ ทุกคนนะครับว่าถ้าลูกตัวเองนะครับทำแบบนี้นะ พ่อแม่ อันนี้คือคือจุดที่น่าคิดนะครับ มันก็ขึ้นกับมุมมองนะครับว่า พ่อแม่เนี่ย นะครับพ่อของเด็กรีบออกมารับเรื่องนะครับ รีบออกมาให้ข่าวกับสื่อในวันถัดมา พี่น้องจุดนี้จุดหนึ่งนะครับว่า ปกติใช่ไหม พ่อแม่ยังไงก็ต้องออกมาแต่จะต้องแต่หลักๆถูกไหมว่า คนที่เป็นพ่อเนี่ยเป็นแม่เนี่ย จะไม่ออกมาทันที อาจจะต้องรอสักสองวันหรือสามวันหรืออาจจะ อาจสักระยะถูกไหมครับอาจจะสามวันสี่วันห้าวันถูกไหม นะครับถึงจะออกมา เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยช่วงนี้โอเค คือ เพราะว่าลูกถูกไหมลูกก็ไม่ได้ถูกจับถูกไหมครับ อาจจะมีการมีข่าวก็จริงลูกลูกไม่ได้ถูกจับนะครับ พ่อเนี่ยคนที่เป็นพ่ออาจจะเก็บตัวเงียบก่อนถูกไหม อาจจะรอก่อนสักระยะค่อยออกมาแต่จุดประเด็นนี้ว่าพ่อเลี้ยงนะครับ รีบออกมาเลยครับ วันถัดมา พ่อเนี่ยรีบออกมาให้ข่าว แล้วพ่อเนี่ยจะเน้นคำว่า พ่อเนี่ยจะเน้นว่าคุณสมรักเนี่ยถามเด็กว่าอายุเท่าไหร่ นะครับ พ่อจะเน้นจุดนี้มาก เพราะว่าอะไรถ้าบอกว่าอายุสิบเจ็ดถูกไหมมัน เนี่ย อันนี้คือ คือวัยวัยผู้เยาว์นะครับ ที่สามารถที่จะมัดผู้ชายเนี่ย น็อกเลย ทีนี้ว่า หนึ่งจุดที่หนึ่งคืออายุสิบเจ็ดสอง พ่อบอกว่าใช่ไหมว่า เออมันมีคราบ ถึงไม่ได้บอกว่าคราบอสุจิถูกไหมแต่มันฟังเป็นอย่างอื่นไม่ได้ความหมายถูกไหม นั่นแหละคือว่าพ่อจะพูดจุดนี้เลยว่า เอ่อ อายุสิบเจ็ดคือ อยู่ในวัยผู้เยาว์ สองมีการกระทำความผิดที่สำเร็จ คือมีการ เอ่อมีอะไรกันถูกไหมครับนี่ไง พ่อจะเน้นคำนี้มาก รีบออกมารีบออกมาให้ข่าวมาให้ข่าวกับสื่อ นะครับ แล้วก็จะพูดถึงจุดนี้สำคัญ นะครับ แล้วทีนี้ว่า นะครับการที่ไปแจ้งความน่ะ ทำไมถึงรีบไปแจ้งความ ถูกไหมครับ ปกติใช่ไหม ว่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรถูกไหมครับถึงจะมีเด็กถ่ายรูปอะไรก็ช่างเรื่องแบบนี้ถูกไหม ก็จะต้องคุยกันเงียบๆก่อนแต่ทีนี้ว่าเหมือนกับเร่งเร่งให้มันเป็นข่าวเลย นะครับ เร่งให้มันเป็นข่าวขึ้นมานะครับ นี่ครับว่ามันจุดที่น่าคิดนะครับว่า ผมนะครับผมมีความเชื่อว่า นะครับพี่น้อง มันจะต้องมีการวางแผน แต่เพื่ออะไรไม่รู้ครับ เพื่ออะไรไม่รู้ และที่ที่สำคัญนะครับว่าเพื่อนเด็กสี่คนนะครับให้การนะครับตรงกันทุกอย่าง นะครับตรงกันทุกอย่าง มีคนหนึ่งที่ต่างกับเพื่อนก็คือเด็กคนนี้ที่ฉีกตัวออกจากวง นะครับ แล้วพ่อเนี่ยออกมาพูดเนี่ย พูดแบบ ไม่ติดไม่ขัดเลยนะครับ พ่อนี่พูดแบบว่า ไม่คิดเลยว่าเอ๊ะ ลูกจะบอกลูกบอกอะไรบ้างวะอะไรต่างๆถูกไหมแต่พ่อเนี่ยพูดเหมือนกับ อืม อยู่ในผับนั้นด้วย พ่ออาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนคอยสังเกตการสั่งการอะไรประมาณนั้นคอยดูคอยอะไรอยู่ตลอด อันนี้คือ พูดถึง ลักษณะนะครับ ลักษณะคือ ในเมื่อคนที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ถูกไหมแต่ลักษณะการพูดเนี่ยเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์นะครับ นี่แหละว่ามันก็เป็นจุดคิดจุดหนึ่งว่า จะอยู่อยู่ในผับด้วยไหม หรือไม่อยู่อันนี้ไม่รู้ครับ แต่ยังผมมีความเชื่อว่ามันน่าจะมีการวางแผนครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ ขอขอให้พี่น้องมีความสุขร่ำรวยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ